สิ่งดีๆเป็นบวกสามประการสิ่งที่เป็นบวกมากๆแล้วระลึกถึงตลอดก็คือว่าได้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นฉบับที่มาจากประชาชนโดยตรงซึ่งผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยกำหนดอำนาจขององค์กรทั้งหลายอย่างที่ว่าน่าจะพอไปได้ก็ใช้มาได้เพียงเก้าปียังน่าเสียดายเรื่องที่สองเราได้มีการตั้งสถาบันปกเกล้าเป็นสถาบันที่ควบคู่กับสภาเพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตยอันที่สามที่ผมมีความจูงใจก็คือว่าเรามีสถานีโทรทัศน์ของเราเองเรามีสถานีวิทยุของเราเองเมื่อก่อนเราไปขอช่องสิบเอ็ดออกข่าวเนี่ยเขาให้เวลาแวบๆแล้วก็ตัดอย่างมากก็ให้ตอนประชุม
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ๆซึ่งทำให้ประชาชนครับมีโอกาสที่จะติดตามบทบาทของสมาชิกสภาของรัฐบาลที่ทำหน้าที่แทนประชาชนนั้นเมื่อมีการถ่ายทอดประชาชนเข้าใจเยอะการเลือกตั้งผมก็คิดว่าเราน่าจะได้สมาชิกรัฐสภาที่มีความรู้ความสามารถมากขึ้นตามลำดับ
ของตัวเองแล้ว ค่ะ
เมื่อสมาชิกรัฐสภามีความรู้ความสามารถผมก็คิดว่า รัฐบาลจะมีด้วย ปัจจัยสำคัญก็คือว่าการเดินทางของเราเราไม่สามารถจะเดินทางได้ด้วยความราบเรียบ
ค่ะ ค่ะ
เราถูกเตะขาตัดตัดขาด้วยปฏิวัติรัฐประหารคนทำเหล่านี้คือใครขุนศึกบวกกับนายทุนขุนศึกทำอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีทุนขุนศึกนายทุนอำนาจนิยมวันนี้เราได้รัฐบาลก็คือรัฐบาลที่มาจากการก่อเหตุอันนี้เมื่อทำเข้าเข้ามาแล้วเป็นไงก็ต้องดูแลขุนศึก
ค่ะ
ก็ต้องดูแลนายทุน ต้องดูแลอำนาจนิยม และประชาชนเดือดร้อนอย่างทุกวันนี้ทำไงจะให้ไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็คือเราต้องสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนประชาชนต้องสำนึกรักและหวงแหนประชาธิปไตยคนจะปฏิวัติปฏิวัติไม่ได้หรอกถ้าประชาชนทั้งประเทศไม่ยินยอมประชาชนเราพอเขาปฏิวัติเสร็จแล้วเอาดอกไม้ไปให้ผู้ปฏิวัติประชาธิปไตยต้องรักและหวงแหนการปฏิวัติคือสิ่งชั่วร้ายของระบบประชาธิปไตยเราต้องสร้างความรู้สึกอันนี้ให้กับประชาชนไม่ใช่ประชาธิปไตยเกิดจากการปฏิวัติรัฐประหารโดยขุนศึก
ค่ะ อืม
ศักดินาและนายทุนตราบใดที่ยังงูเห่าเกิดขึ้นตราบใดที่มีการอภิปรายแล้วมีการแจกกล้วยซึ่ง
ค่ะ
<laughs> ก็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 ไม่กี่วันจะแจกกล้วยอีกผมก็ยังคิดว่าความหวังที่มีการถ่ายทอดอะไรต่างๆนั้นมันจะทำให้เรามีสมาชิกรัฐสภา
แจกกล้วย แจกกล้วย
ดีขึ้น ผมอยากจะฝากรัฐบาลเรื่องกระทู้สดเนี่ยความหมายของกระทู้สดก็คือการวัดกึ๋งและการทำงานของรัฐบาลคือถ้ารัฐบาลทำงานไม่เก่งมันจะมาตอบกระทู้สดไม่ได้ถามมาตอบไปถามเดี๋ยวนั้นตอบเดี๋ยวนั้นไม่ใช่ว่าถามนายกมอบให้รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีว่าการตอบรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยไม่ว่างไม่มาเขากำหนดแล้วนะครับว่าวันพุธวันพฤหัสประชุมสภาเพราะฉะนั้นสมัยหนึ่งที่มีการประชุมสี่เดือนเนี่ยรัฐบาลต้องพร้อมที่จะมาทำงานที่สภาวันพุธวันพฤหัสรัฐบาลต้องมาสภา
ต้องให้ความสำคัญนะคะ
ถ้าไม่มาสภาสภาต้องประณามแล้วคุณจะมาเพราะว่าคุณมาจากสภาคุณมาจากสภาแล้วคุณไม่สนใจสภาจะมีประโยชน์อะไร
อืม
ฝากสภาว่าการกระทู้สดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมอบให้คนนั้นคนทำแล้วเลื่อนออกไป
อืม ค่ะ
อย่ามีเลยกระทู้สด ผมจะฝากตุลาการนะผมจะฝากศาลทำไมฮะละเมิดศาลเนี่ยติดคุกแต่ละเมิดอำนาจประชาชนทั้งประเทศฉีกรัฐธรรมนูญกลายเป็นรัฐาธิปัตย์ศาลต้องทบทวนเพราะฉะนั้นผมฝากศาลว่าถึงเวลาแล้วยัง
ค่ะ